เคยไหมครับที่รู้สึกว่าคอมพิวเตอร์ของเราเปิดโปรแกรมแล้วช้าลงนะครับผมทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเร็วกว่านี้เยอะเลยนะครับปัญหาเหล่านี้อาจเกิดจากไฟล์สะสมที่ไม่จำเป็นนะครับในเครื่องของเราหนึ่งในนั้นนะครับก็คือในอยู่ในโฟลเดอร์ Prefetch นั่นเองนะครับผมในโฟลเดอร์นี้ผมไม่เคยสอนลบไปนะครับในคลิปเก่าๆนะครับพอดีเพิ่งเจอข้อมูลในส่วนตรงนี้มาเหมือนกันนะครับผมผมเคยสอน delete ไฟล์พวก temp ไฟล์พวกต่างๆนะครับเพื่อลบแล้วก็ใช้งานได้คอมพิวเตอร์เราก็จะไวขึ้นนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการล้างไฟล์ใน Prefetch ตัวนี้นะครับ เพื่อช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆกลับมาทำงานได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับผมส่วนรายละเอียดและวิธีการทำงานเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลยครับรู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวันนี้เราจะมาดูหัวข้อที่ช่วยคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆทำงานได้ดีขึ้นนะครับก็คือการล้างโฟลเดอร์ Prefetch นะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดปุ่ม Windows แล้วก็ R พร้อมกันครับเมื่อมาตามด้านล่างนะครับพิมพ์คำว่า Prefetch ไปนะครับผมก็คือ P R E F E T C H นะครับผมหลังจากนั้นกด Enter นะครับหรือว่ากดปุ่มโอเคไปได้เลยครับเมื่อขึ้นมาหน้าจอนี้แล้วนะครับก็กด Control A นะครับเพื่อเลือกทั้งหมดนะครับแล้วก็กดปุ่ม Delete ได้เลยครับโอเคอันไหนล้างไม่ได้ก็คือโปรแกรมอาจกำลังอาจจะทำงานอยู่นะครับก็ลองกด Try again อีกสักรอบนึงครับไม่ได้ก็ skip ไปเลยนะครับผมโอเคโปรแกรมตัวนี้กำลังอาจจะทำงานอยู่นะครับมันเลยลบลบออกไปไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับลบเท่านี้ก็พอแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มากดที่ถังขยะนะครับก็ล้างไปให้หมดเลยครับที่เราลบมาเมื่อกี้นะครับเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับก็คลิกขวาที่ถังขยะครับแล้วก็ empty recycle bin ได้เลยครับอ่าก็เท่านี้เองครับคอมพิวเตอร์ของเพื่อนก็จะทำงานได้เร็วขึ้นประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็จะช่วยลบไฟล์ขยะที่ไม่ได้ใช้งานที่ออกไปด้วยนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับการเราก็ได้ทำการล้างไฟล์ในโฟลเดอร์ Prefetch ไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ลอง restart เครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆดูสักหนึ่งรอบนะครับผมแล้วสังเกตดูนะครับว่าการเปิดโปรแกรมต่างๆเนี่ยดีขึ้นหรือไม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับอ้อผมลืมไปนิดนึงครับอ่าตอนที่เพื่อนๆกด Windows แล้วก็ R เข้ามาใช่ไหมครับคือถ้ามันขึ้นหน้านี้บางคนอาจจะต้องกด Continue ด้วยนะครับพอดีผมกดเข้ามารอบที่สองรอบที่สามแล้วนะครับไอ้คำว่า Continue มันไม่มีแล้วนะครับถ้าเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยแล้วเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราเข้า Windows R แล้วเข้ามาโฟลเดอร์นี้เนี่ยมันจะเป็นต้องกด Continue ก่อนนะครับมันถึงจะโชว์พวกรายละเอียดต่างๆตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทริคง่ายๆแบบนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาช่องรู้มากออนไลน์เอาไว้ด้วยนะครับจะได้จะได้ไม่พลาดการติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือเรื่องออนไลน์นะครับผมหรือเรื่องสื่อต่างๆในโลกออนไลน์นะครับยังไงก็ติดตามกันเอาไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ